สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูไข่เจียวถึงสองเมนูนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักมาฝากกันค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ
จากดูต้นคลิปมาแล้วนะคะ ทีนี้นะคะมันง่ายมากเลยนะคะสำหรับคนกินคลีนเนาะในช่วงแบบนี้นะคะ สถานการณ์แบบนี้อยู่บ้านกันดีกว่าเนาะอย่างแรกค่ะ เราใช้ใบโหระพานะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ท้องไม่อืดด้วยนะคะ แถมได้วิตามินซีที่เข้มข้นมากๆเลย อย่างที่สองค่ะ ไข่เราใช้ไข่ประมาณสองฟอง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยเนาะ อ่าเร็วๆนี้จะสอนทำผงปรุงรสนะคะ เสร็จนะคะ เราก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่ในส่วนของใบโหระพาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันที่ใส่ลงไปเนี่ยนิดเดียวพอนะคะ เราจะใช้น้ำมันนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็รอกระทะร้อนนิดนึง เราใช้เป็นหม้อทรงลึกอย่างนี้นะ มันจะได้เขาเรียกอะไรนะ จะได้ในส่วนของตัวไข่ที่หนานะคะเนี่ยค่ะ แล้วรอมันร้อนนิดนึงนะ รอกระทะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราถึงจะมาใส่ในส่วนของไข่นะคะ ที่เป็นไข่โหระพากันนะคะ มันจะได้ไข่โหระพาที่หนานะ หลักการจะคล้ายๆกับการทอดไข่ชะอมนั่นเองค่ะ เริ่มค่ะ คนนะ เพื่อให้ตรงกลางมันสุก นึกออกไหม แล้วเดี๋ยวมันจะได้พลิกง่าย เนี่ย คนคนกวนกวนไว้ นะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ ก็ เป็นเมนูคลีนที่ทำง่ายนะคะ บอกเลย นะ คนคนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราพลิกกันนะคะมันจะง่ายมากในการพลิกนี่นะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะ ให้มันจับตัวแล้วอย่างนี้ก็จับตัวแล้วนะ เดี๋ยวเรารอให้ด้านล่างมันมันแบบเลยครับ รอแป๊บนึงนะ เนี่ยมันต้องขึ้นขอบอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราพลิกนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรารอไปจัดจานกันค่ะ ไงมั่งคะสำหรับเมนูนี้นะคะสำหรับไข่เจียวโหระพานะคะ แบบง่ายๆสไตล์รักสุขภาพค่ะ ซึ่งเราสามารถทานกับซอส ซึ่งเราสามารถทานกับซอสมะเขือเทศคลีนได้ ทีนี้เรามาทำไข่เจียวเร่งการเผาผลาญกันนะคะ ซึ่งเป็นไข่เจียวแบบคลีนๆกันนะคะ ไข่เจียวเต้าหู้นั่นเองค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ ขั้นแรกนะคะให้เราหานะคะในส่วนของนะคะ ต้นหอมนะคะ มาหั่นนะคะ นั้นนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญกันนะคะ สไตล์คลีนๆเนาะ ใครชอบเยอะก็ใส่พริกเยอะนะคะ ถ้าใครชอบน้อยๆก็ใส่พริกน้อยๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากหรอกในความคิดส่วนเต้าหู้ไข่ค่ะ พักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันนะคะ และใช้น้ำปลาโลโซเดียมนะคะ ใส่นิดนึงพอ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ในส่วนของ พริกนะคะ และเต้าหู้ไข่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดการกันนะคะ โดยที่เราจะเลือกใช้น้ำมันที่เป็นน้ำมันดีนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ
เอามาผ่าซะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันที่ดีนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอก ร้อยมันร้อนนิดนึง ใส่ไข่ลงไปค่ะ เป็นไข่เจียวเร่งการเผาผลาญนะคะ แถมมีเต้าหู้ไข่อีกด้วยนะคะ เป็นไงมั่งสำหรับแกง เป็นไงมั่งสำหรับไข่เจียวนะคะ เต้าหู้ไข่นะคะ ที่เร่งการเผาผลาญแบบคลีนคลีนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน raksukkapaap ทุกคน หวังว่าคงเป็นไอเดียดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ